สวัสดีครับผม
เดี๋ยว
ครับ
ครับอันนี้ไม่ดีครับ
ครับ
อันนี้ถ้า
มานี่ยัง
กินตำปลาครับผมมือนี่
มาละ
ตำปลาตำปลาครับนี่ครับโอ้ย
มาเลยครับ
เดี๋ยวเอาเลยครับ
ครับเด็กน้อยบ้านโนนสูง ครับเอาตั้งใจมาหาไอ้เดี๋ยวตรงมาน้อง
แม่ครับ
นะครับ
โอ้ที่ อันนี้ตัวบไดีเลี้ยนบ่
บ่ครับ
โอ้ ก็ซื้อตำปลามาสู่กินครับ
ป่วยโตเอ้ย
อืม
อ้ายเฮ็ดงานหยังครับเนี่ย
ไอ้ของไทยก็เออครับ เนี่ยเฮ็ดเนี่ย
ถ่ายคลิป
ก็เห็นตัวกันเดี๋ยวยับมันนิดหน่อยนะยังตั้งทีเลย
บาน
ครับเข้าใกล้กันเออยับไปเออ เดี๋ยว โอ้แสบอยู่ตำปลาไหมซื้ออยู่บ้านตัวบ่ดิ
ครับผม
อืมแน่นอนตัว สุดยอดเลย หมอนี่พวกซุมนี่มาเรียนบ่มาว่ากันนะ
มาสามรอบแล้วครับ
ข้าจะนั่งกิน
ไอ้สร้างบ้านใหม่ดิครับ ไอ้ได้สร้างบ้านใหม่ป่ะครับ
สร้างไอ้สร้างได้สร้าง สร้างบ้านแม่ก็สร้างอยู่ น่ารับประทานมากเลย ส้มตำตำป่าวันนี้อืม
เดี๋ยวครับ ปิดไว้
เฮ็ดดีอยู่ส่ำนี้ล่ะพอดีแล้วมันแซ่บแล้ว
ครับ
เอาตัวเรียนย่อบ่บ่
บ่ครับ
บ่ครับโนนสูงครับ
บ่ครับ
โนนสูง เอาโนนสูงมีโรงเรียนมัธยมบ่หรืออั่นประถม
มัธยมครับ
มัธยมครับ
ไอ้ครับเพจเพจไอ้คือหลายเนี่ยครับ เพจปลอมเรื่องนั้นบ่ครับ
โอ้หลายอยู่เพจปลอมอะมันผู้ใดสร้างขึ้นมาฮึอ้ายงงอยู่
จักอันใดของไอ้ของแท้เลยครับ
จักครับ
บ่ครับอืม
ผมจักทักกันเพจได้ไอ้ไปบ่ครับ ว่าเฮียนไอ้ไปทางไหน
เพจปลอมหลาย
ครับ
สร้าง เราบ่ได้สร้าง
เพจจริงไอ้ชื่อว่าหยังครับ
อ้ายบ่มีเพจเออ เพจเอ้ยเพจจริงบ่
ครับ
ครับ
เพจจริงมันบ่อ้ายบ่ค่อยแชร์ผู้ใดเบิ่งนะมันบ่ค่อยอันนั้นบ่ค่อยมีคนติดตามหรอกคนกาฬสินธุ์อรัญพุทธาแล
อะไรครับ
คนกาฬสินธุ์อรัญพุทธาแล
กาฬสินธุ์
เพจเราน่ะ
อะไรนั้นผู้ทานแหล่แม่นบ่ครับ
แม่นคนกาฬสินธุ์อรัญพุทธาแล
อ้ายเอาคลิปนี้ลงตอนใดครับ
เดี๋ยวลง ก็ลง อาจสิลงอันนี้เลยเดี๋ยวเบิ่งกันว่ากันธรรมดาเราถ่ายแล้วเราก็ลงเลย
อันนี้ป่ะครับ
บ่แม่นปลอม
อันอันนี้ป่ะครับ
แม่นอันนี้แท้อยู่แต่ว่าอ้ายบ่ค่อยแชร์คนเบิ่ง นี่อันนี้แท้อยู่ บ่ค่อยแชร์คนเบิ่ง
ติดตามนะครับ สุดยอดไป
เผ็ดชิบหาย
โอ้ตำปลาแซ่บอยู่
อ้ายกินข้าวไปครับ
เออ เที่ยงอ้ายทันกินอยู่
ผมมาถึงงามพอดี
นอกเหนือจากนี้ไทบ้านตัวคนอื่นเขาก็เบิ่งอยู่บ่
ครับ
เบิ่งอ้ายซุม
เบิ่งหลายอยู่ครับ
อืม อืมอืม เบิ่งหลายว่าติ โอ้
สุดยอดเลย
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันพี่น้อง
เกี่ยงแล้ว
เจ้าหนาซื้อมาสองถุงมาเขา
แม่ง เดี๋ยวมันไม่เต็มทั้งเลย อันนี้ว่างรีบผ่านออกมา
อ๋อว่างเลยบ่
ครับ
อ๋อ เอาบ้านโตอยู่อั่นอยู่นอกทงหรือว่าอยู่ติดในกลางบ้านเลยบ่
อยู่ในกลางบ้านเลย
บ้านโนนสูงว่าติ
ครับ
โอ้มันไกลบ้านหนองแวงบ่อแก้วไปตัวนี้
แม่นครับ
อ้ายเคยไปอยู่ อืม พอได้ผ่านทาง
เอาไปไหนต่อกลับโรงเรียน
กลับโรงเรียนแล้ว
อ่ะครับมีน้ำบ่ครับ
อืมเดี๋ยวอ้ายเอามาให้
ครับ
ผมครับ
ขอบคุณครับ
โคตรเผ็ด
เอ้า
ขอบคุณครับ
โอ้
มาอีกอยู่เดะ ฮะ
หามือมาจ้ะ
อาทิตย์หน้า
ดอกลูกศิลป์ลาบเหนือว่าว่า
ไหนเงินมึง ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวแล้ว ครับ
โอ้ แซ่บหลายๆครับมื้อนี้ แซ่บหลายๆจนหมดเกลี้ยง
ยอด
ตำป่าของเรา
ธรรมดา
แซ่บหลายๆจนหมดเกลี้ยง <laughs> เอ้ยหมดเลยตัวนี้ บ่เหลือเลยอืม ปลาตัว ตำปลาไหม แซ่บเด้ครับตำปลาเพิ่น
ครับ
ซื้อมาแต่ตั้งโนนสูงว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ เด็กน้อยขอบคุณขอบใจมากๆครับน้องๆ
ครับ
ที่ซื้อมา ช่วยกินมื้อนี้กินนำกันนะ มีหยังก็มาเยี่ยมมายามแม่รถ
ครับ
ครับผม
ครับครับอย่างไรก็รอชมครับคลิปนี้ครับผม แล้วก็เอ่อจะไปลงครับ ครับผมขอบคุณที่รับชมครับผม
ครับ
อืม
สวัสดีครับไอ้ยะ
ครับ <laughs>